หมายอวยพรตรุษจีนหน่อย
ขอให้แฟนคลับร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
โอเค
เขียวเลยนะตอนเนี้ย เขียวไหม
ของเรายังไม่ค่อยเขียว
เขียว
และขอเสียงดังๆให้กับกลัฟคณาวุฒิและใหม่ Davika Hoorne ว้าว ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับผม แล้ววันนี้ครับทั้งสองท่านนะครับมาพร้อมกับเครื่องประดับ High Jewelry Collection Serpenti จากบูการีด้วยนะครับโอ้โหเรียกว่าเปิดตัวได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการมากๆขอเสียงดังๆอีกหนึ่งครั้งนะครับผม
Ladies and gentlemen, please give a big round of applause once again. Welcome คุณกัฟคณาวุฒิ and คุณใหม่ ดาวิกา
ว้าว
And there comes with the high jewelry of Serpenti collection from Bulgari.
ครับ ยิ่งใหญ่มากๆครับปีนี้สมกับเป็น The Greatest Year of the Dragon นะครับที่สุดแห่งอภิมหาตรุษจีนอันตระการตารับปีมะโรงอย่างยิ่งใหญ่นะครับ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เชิญท่านสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะให้เหล่าน้องๆสิงโตนะคะ แล้วก็มังกรของเราได้ไปพักผ่อนกันก่อน ตอนนี้ต้องบอกว่ามังกรเงินของเรานะคะกำลัง
สามารถที่จะ มารับพรรับความเป็นสิริมงคลเริ่มต้นปีมังกรด้วยความมหามงคลและความเฮงความปังความร่ำรวยความรุ่งเรืองความแล้วคุณใหม่ส่งเสียงมาหน่อยแล้ว คือฝั่งนี้ก็หล่อมาก
สวย
ฝั่งนั้นก็สวยมาก
คุณพี่หนูไม่กล้ายืนใกล้หนู
จริงไม่กล้าเทียบเหมือนกัน
ขอยืนตรงนี้ได้ไหม
พี่ขอไปยืนชิดขอบเวทีเลยได้ไหมนะครับอะไรจะดูดีแล้วก็แบบแล้ววันนี้มาในช่วงของบูการีด้วย
ใช่
ยิ่งแบบดูดีมากเครื่องประดับ
เป็นเครื่องประดับ
นะฮะสวยงาม่มากนะครับ
นี
ตอนนี้ทุกสายตาของตำรวจเพ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเรา <laughs> โอเค
หนูไปไหนไม่ได้เลย
ครับผมแล้วก็เปิดตัวอลังการมากสำหรับน้องใหม่ของเรานั่งเกี้ยวมาเลย
ได้นะคะ ใช่ ค่ะใช
รู้สึกยังไงบ้างฮะรู้สึกยัง
่
ชอบมาก
ไงบ้างฮะ อ๋อ
คือเป็นอีเวนท์ที่สบายมาก
<laughs> ชอบตรงนี้
แต่
นี่คือความจริง
หนักอะไปตกอยู่ที่พี่ๆใช่ที่ต้องแบบว่าแบกใหม่อยู่บนเสลี่ยงค่ะ
ครับ
แต่ว่า ชอบไหมชอบมากค่ะ
ชอบมากเนาะแล้วก็ยิ่งใหญ่มากจริงๆ
ใช
ยิ่งใหญ่
่
ครับ
มากที่พารากอนนี่แบบ
ครับผม
ใหม่เห็นทุกปีอยู่แล้วใหม่คิดว่าอ๋อ แต่ละปีอลังการมาก มันต้องมีปีของเรา
ครับผมนี่
แล้วก็คือปีนี้นั่นเอง
ใช่
ก็คือปีนี้เลยเนาะ
ใช่
ค่ะ
ถามความรู้สึกทั้งคู่เลย
ค่ะ
ปีนี้ได้มาร่วมเฉลิมฉลองตรุษจีนไปกับสยามพารากอนเมื่อสักครู่น้องใหม่ตอบไปแล้วนะครับมาทางกราฟบ้างรู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ อ่ะ นี่
นี่ลืมทักทายก่อนดีกว่าทักทายก่อน ทักทายก่อนทักทายก่อน ลืมได้ยังไงฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วยโบกไม้โบกมือมาหน่อย ด้านนู้นด้วยนะน้องครับด้านนู้นด้วย
ครับก็สวัสดีพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับที่อยู่ที่แห่งนี้นะครับผม สวัสดีทั้งพี่ๆแฟนคลับของผมแล้วก็พี่ๆแฟนคลับของพี่ใหม่เลยนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
นี่
เอ๊
อ๋อรู้แล้ว
ยังไงนะคุณใหม่
อะไรคะ
มันอย่างนี้นี่เอง
ทำไมอ่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
โอ้โห
เสียงกรี๊ดมาเลย
อ๋อคุณพี่กัฟเขาอ้อนเก่งนี่เอง
นี่
พี่ๆเขาจะได้เอ็นดูไงฮะ
พี่ไม่เชื่อหรอกเขาเอ็นดูกัฟไหมคะ
เอ็นดูครับ
<laughs> นี่
ก็ อ่ะ
จะนะ
ตะกี้คำถามว่าอะไรนะครับ
ความรู้สึกความรู้สึก
อ๋อความรู้สึกโอเคก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทางสยามพารากอนแล้วกันครับผมที่ให้โอกาสแล้วก็ให้เกียรติทั้งพี่ใหม่แล้วก็ทั้งผมนะครับผมได้มาร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนที่สยามพารากอนแห่งนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเล่นใหญ่ทุกปีอยู่แล้วก็ดีใจมากที่วันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ครับ
โอ้โห
นี่
แต่วันนี้อ่ะทั้งสองท่านอยู่บนเวทีเหมือนดูหนังซีรีส์จีนอยู่เรื่องหนึ่งเลยอ่ะคือแบบเป็นนางเอกแบบโอ้โหสวยมาก
โอ้จริง เข้ามากอ่ะ
ค่ะค่ะ
เออเข้าคู่นะ เออน่าสนใจนะ
นะฮะ
ค่ะ
ครับผมอ่ะทีนี้ต้องถามทั้งสองท่านเลยนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยในช่วง
อะไรอะไรอะไรฮะอะไรอะไรอะไร
อะไรอะคุณอะไร น้องกั๊บแค่เสยผมด้วยนะ แค่เขาจับผมก็เนี่ยนะ
ไหนพี่อาร์ตพี่อาร์ตลองใส่ผม
อย่าเลยดีกว่า
โอ้
อย่าเลยดีกว่าคุณนะฮะอ่ะ ต้องถามว่าปกติในช่วงเทศกาลตรุษจีน
อ่ะ
ทั้งสองคนเนี่ยโดยปกติจะมีกิจกรรมอะไรพิเศษพิเศษไหมฮะหรือว่าทำอะไรบ้าง
อ่า
มีแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ยังไงบ้างฮะ
ก็ที่บ้านไหว้อยู่แล้วค่ะแต่ว่า ใหม่จะเป็น คือปีเนี้ยไม่ได้ไหว้เพราะติดงาน
ครับ
แต่ก็จะเป็นฝ่ายเที่ยวให้แทนค่ะ
อ๋อ
ใช่
เพราะว่าเรามีให้เลือกเนาะว่าเราจะจ่ายเราจะไหว้หรือเราจะ
ครับ
ใช่
เที่ยว
ครับ
ใช่ค่ะ
เราก็เลยเลือก
เลือกเที่ยวเลย
จ่ายเลยจ่าย
อ๋อเหรอ
หนักๆเลยค่ะ
โอเคเอาเลือกใจก่อน
เลือกจ่ายแล้วก็เลือกเที่ยวด้วยนะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
คะ ส่วนคุณกัฟล่ะคะ
ของผมก็คล้ายๆพี่ใหม่ครับผมคือที่บ้านผมก็จะมีโอกาสได้ไหว้บรรพบุรุษทุกๆปีอยู่แล้วครับผมก็ปีนี้เขาก็ไหว้กันแต่ว่า
ครับ
ผมไม่ตื่น
อ่ะอันนี้พลิก
ทำไมอย่างนั้นล่ะ
อันนี้คดีพลิก
เนี่ย
พี่ใหม่คะน้องไม่ตื่นค่ะพี่ใหม่
ใช่ครับผมแต่ว่าเรา
ไม่ผิดไม่ผิดอะไรไม่ผิด
ครับ
ไม่ผิดอยู่แล้วคนนี้ถูกไม่ผิดไม่ผิด
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่ใหม่มาก
เมื่อกี้ก็ช่วยพี่
โอเค
ก็เราก็ให้คุณพ่อคุณแม่ทำหน้าที่ไหว้ไปส่วนเราทำหน้าที่จ่าย
ครับพูดเหมือนกันเลยเหมือนคุณใหม่เลยนะฮะ
สายเปย์
คือแต่ก่อน
จ่ายให้ใครก็ไม่รู้
จ่ายให้แมวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เสียตังค์ให้แมวเยอะมากเลยครับ
ครับ
อยากเป็นแมวเนาะ
แต่ไวมากคือไม่กี่ปีที่แล้วผมยังเป็นฝ่ายรับอยู่แล้ว
อืม
แต่มาปี 2-3 ปีหลังนี่ผมกลายเป็นฝ่ายจ่ายตลอดเลยครับไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะครับ
ครับ อ๋อ โตขึ้นไงโตขึ้น
โตแล้วโตแล้ว
โตขึ้นแล้วใช่ไหม
ทุกคนไว้วางใจเรา
เขาโตยังเขาโตยัง ยังอีกเหรอ อย่านมหรือยังเนี่ย
อายุเท่าไหร่เนี่ย
3 ขวบ
3 ขวบ
3 ขวบเองเหรอ
โอ้
ใช่3 ขวบมาหลายปีแล้วเนี่ย
อ๋อ แบะแบะโอเค
เออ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 
3 ขวบยังพูดไม่รู้เรื่องครับ
เออ
แบะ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 
แต่ 3 ขวบจ่ายเก่งเรียบร้อยแล้ว
สรุป เปย์มาก
เก่งนะ
สรุปก็คือที่บ้านไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษกัน
ครับ
แต่เราไม่ตื่น
ใช่ครับ
นะฮะแต่ไหว้เจ้าต้องใช้หัวหมูนะแต่ I love you นี่ให้พี่กัฟเลยนะฮะ
โอ้ ขอบคุณมาก
ให้เขาหน่อย
ครับผม
อ่ะทีนี้เรามาถามเรื่องผลงานกันบ้างดีกว่าตอนนี้ถามกัฟว่าผลงานใหม่เราจะได้ฟังอีกเมื่อไหร่ผลงานเพลงใหม่
ผลงานเพลงใหม่ใช่
ผลงานเพลง
yeah
อุ้ย
ใหม่ใช่
ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ผมก็ตื่นเต้นครับผมก็คาดว่าน่าจะได้รับฟังกันช่วงประมาณ 15 กุมภาครับผมหลังวันวาเลนไทน์ครับผม
โอ้โหมันก็ไม่กี่วันแล้ว
อ๋อ
ไม่กี่วันแล้ว
แต่เป็นเพลงอกหักนะครับ
โอ้
เด็ก3 ขวบอกหักซะแล้ว
แล้ว
ใช่ ปิ๊งปิ๊งกับท้องข้างๆ
โอ้เดี๋ยวรอติดตามกันเนาะ15
ครับ
กุมภาพันธ์นี้
15
ใช่ครับ
จะปล่อยให้ฟังทั่วประเทศพร้อมกันเลย
ใช่ครับผมก็ทุกช่องทางออนไลน์สตรีมมิ่งเลยนะครับผมแล้วก็ MV สามารถรับชมได้ที่ช่อง YouTube กลัฟคณาวุฒินะครับ
โอเค
แต่ไม่ใช่แค่เรื่องเพลงอย่างเดียวเขามีละครด้วยค่ะเด็ก3
ครับผม
ขวบคนนี้
ยังไงสิ
มายังเล่นละครอยู่นะครับ
เรารู้เรารอคุณภูอยู่คุณภู
ใช
ยังไง่
ครับผมก็ชื่อเป็นละครดวงละครชุดดวงใจเทวพรหมครับผมเป็นภาคต่อจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะครับก็
โอ
ชื่อ้ตอนของผมชื่อตอนว่าละออจันทร์ครับผมก็เล่นกับน้อง
ว้าว
เราจะไม่ลืมนางเอก
ใช่
ชื่ออะไร
เล่นกับน้องจีน่ายีนาซาลา
โอเค
โอ
สนะครับผมยังไง้ก็ฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะครับใครที่ชอบหนังแนวแบบ รักรักรัก comedy
เออ
action
โอ้โห
แฟนตาซี
อีกนิดเดียวแอนิเมชันแล้วนะคะ
adventure
ครับอุ้ยนี่ครบนะ
ครับผมแนะนำละออจันทร์นะครับอย่าลืมนะครับผม
ใช่ โอ้โห
เดือนมีนาคมนะครับอย่าลืมครับเดี๋ยวเจอกันครับ
มีนาคมนี้ได้ไปดู teaser กันแล้วใช่ไหม
ให้ช่วย
ใช่จริงต้องขอบคุณน้อง
ใช่
ใช่ครับ
ใหม่ด้วย
ใช่ทีนี้
แต่ทางนี้ก็ไม่แพ้กัน
ต้องมาถึงทางพี่ใหม่บ้างคือแอบได้เห็น
ครับ
teaser พี่ใหม่มันร้อนแรงมาก
สุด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 มันมาก
คือแบบ
ค่ะ
แล้วได้ข่าวว่าพี่ใหม่คือตั้งใจทุ่มสุดตัวมาก
ใช่กับละครเรื่องละออจันทร์ที่ใหม่รับบท
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนั้นของกราฟ
เราจันทร์ของผมครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยว จะได้แม่จ้าคนละเรื่องจ้ะแม่
แต่ผมดูนะครับ ผมเห็น teaser แล้วนะครับ
อุ้ย
อืม
เห็น teaser นะครับ
เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้าง
ใช่เรื่องเดียวกันไหมครับเนี่ย
เรื่องเดียวกันสิ
เรื่องเดียวกันใช่ไหมที่
ละออจันทร์
ไม่
แม่อยู่อ่ะแม่อยู่
แม่อยู่
แม่อยู่ใช่ที่เป็น feel แบบพีเรียดนิดนึงใช่ไหม
แม่อยู่อ่ะ พีเรียดค่ะแม่อยู่อะค่ะก็
ดูได้เห็นอยู่ครับ
ยังไม่ได้เปิดกล้องเลยค่ะรอกันอีกหน่อยค่ะก็น่าจะได้ถ่ายทำ
แต่ว่า ขนาด teaser ก็คือทุกคนตอนนี้แบบรอติดตามมาก
ใช่
จริง
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
<laughs> จริงๆแบบว่าดูแล้ว
จริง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 
พี่ใหม่คือเล่นได้แบบทุกอย่างสมบทบาทมาก
อินค่ะอิน
อินจริงนะคะดังนั้นก็รอติดตามกันเลยครับ
เชื่อว่าจะต้องเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สร้างปรากฏการณ์แน่นอน
ชัวร์
เพราะอย่างเรื่องที่แล้วเขาก็สร้างปรากฏการณ์ไว้ไงเราจำได้คุณเรตติ้งถล่มทลายเลยนะ
จริง
ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับเรื่องนี้กับแม่หยัวนั่นเองนะครับแต่ไม่ได้มีแค่ผลงานละครอย่างเดียว
ใช่ อ่ะ แน่นอน
เขาก็มีเพลงนี่เขาก็มีเพลง
แน่นอนพี่ใหม่มีบทเพลง
ใช่ไหม ช่วงนี้น้ำตาลตกหรือเปล่าฮะหรือยังไง
อุ้ย
ฮะ
ใช่ค่ะที่นี่ครั้งแรกเลยนะคะที่จะมาร้องน้ำตาลตกด้วยค่ะ
โอ้
search หาเลยถ้าร้องไม่ทันนะร้องไม่ได้แน่ๆเลย search เลย search เลย
นี่ เราแต่ไปดู MV มาแล้วชอบมากชอบมากน่ารักมาก
ค่ะน่ารัก
ใช่
มีแบบท่าเต้นน่ารักน่ารักด้วย
ใช่เล่นกับน้องบูค่ะ
น้องบลู นะ
3 ขวบ
ฝากเนื้อฝากตัวแล้วนะ
ฝากเนื้อฝากตัวก็เดี๋ยว
วันนี้บูไม่ได้มานะครับ
ก็เราห่วงแฟนคลับ
ไม่ได้แซวแซวเฉยๆแซว
ห้ามนอกใจนะ
นอกได้นอกได้แต่ว่ากลับมาด้วยครับ
มันอยู่เป็น
ได้
ไม่เอาแล้วกลับบ้านดีกว่า
สดสด สดสดโอ้บอกเลยนะฮะไม่ธรรมดา
ใช่
อ่ะก็เดี๋ยววันนี้จะได้ฟังกันสดๆสำหรับน้ำตาลตกนะฮะของซิงเกิลของน้องใหม่ดาวิกาด้วย
ใช่ ครับครับ ค่ะใช
นะแล้วเป็นเที่ยวแรกด้วย
่ ครับ
สยามพารากอนนี่
เย
พิเศษมากๆนะฮะ
้ ใช่แล้วค่ะอ่ะ แน่นอนค่ะเทศกาลตรุษจีนแบบนี้ก็ต้องให้ทั้งสองท่านอวยพรกันสักหน่อย
ได้เลยค่ะ
เอาเป็นภาษาอะไรดีคะวันนี้
เป็นภาษาไทยละกันค่ะ
ตั้งใจ
ทางนี้ก็ไม่ได้จีนครับ
โอเคค่ะ
โอเค
ก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ
จีนได้
โอ้ได้อยู่ค่ะ
ครับ
เลย
ก็อยากจะอวยพรในเรื่องของความร่ำรวยให้สมกับปีมังกรนะคะก็อยากให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองนะคะเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงปังๆไปทั้งปีเลยค่ะ
เนี่ยเอาปรบมือด้วยจะได้รับพรกันไปตรงนี้
ใช่ปรบมือเราจะได้รวย
ใช่นะฮะปังๆเลย
ของพี่ใหม่พูดอะไรนะ
ซินเจียไง
อ๋อซินเจียยู่อี่
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
ของเรา
ไอ้
ของเราล่ะ
กงสีฟ้าไฉไม่ใช่ใช่ไหมครับ
กงสีฝ่าใช่ได้กงสีฝ่าใช่ได้
กงสีฟ้าไฉ อั่งเปาตัวตัวไก
อันนี้เป็นประโยคขออั่งเปานะคะ
อ่ะเหรอครับ
อั่งเปาตัวตัวไกลแปลว่าขออั่งเปาเยอะ
เอาไม่ได้แบบให้ดังให้ได้อั่งเปา
ไม่ใช่ฮะ
ๆไม่เรา
อันนี้
เยอะ
ขอ
เป็นผู้รับอันนี้เป็นผู้รับอันนี้เป็นผู้รับฮะ
ๆ ขอโทษ เอาเป็นขอให้ทุกคนได้อั่งเปาเยอะๆแล้วกันครับผมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยแล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับผมขอให้มีความสุขมากๆครับ
อัปรบมือ จะได้รับพรกันไปด้วย
แต่เมื่อกี้
ล่าสุดทำถึง